ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟคลองบางตาลนะครับ เป็นสถานีแรกของอำเภอบ้านโป่ง และก็เขตจังหวัดราชบุรีนะครับ มองไปสะพาน ลอยด้านโน้นนะครับ จะเห็นสะพานข้ามทางรถไฟ สะพานข้ามคลองครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจุดแบ่งระหว่างจังหวัด ราชบุรีกับนครปฐมนะครับ ทีนี้มองไปทางอาคารสถานีครับหลังใหม่ ที่สร้างในโครงการทางคู่ครับ ก็เป็นการรูปแบบใหม่นะครับที่ทันสมัยมากขึ้น และ คลิปนี้ครับจะพามาชม ทางข้ามชานชาลาที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ยังก่อสร้างไม่เสร็จดีนะครับ แต่ลักษณะนี้ครับ ก็จะเป็น รั้วสีแดงนะครับ ความสูงประมาณ1เมตร20เซน อาจจะไม่ถึงนะครับประมาณ ถือว่าประมาณ1เมตรแล้วกันฮะ ก็จะเป็นรั้วกั้นสีแดงนะครับ เนื่องจากสถานีบางตาลเป็นสถานีขนาดเล็กนะครับ ผู้โดยสาร ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นสถานีประจำหมู่บ้านนะครับ ก็จะออกแบบ ให้ผู้โดยสาร ข้ามชานชาลาโดยใช้ บันไดและทางลาดปลายชานชาลาครับ เนื่องจากโครงการทางคู่นะครับ แล้วก็ มาตรฐานใหม่ของ การรถไฟแห่งประเทศไทยครับหรือรฟท จะทำเป็นชานชาลาสูงเสมอระดับพื้นรถนะครับ เพื่อรองรับผู้โดยสารได้ทุกกลุ่มทุกระดับ ให้มีความสะดวกในการเข้าออกรถและก็มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ก็จะออกแบบเป็นชานชาลาสูงจากสันราง 1.10 เมตร ก็ผู้โดยสารจะไม่สามารถข้าม รางตามปกติได้นะครับ จะต้อง ข้ามในจุดที่กำหนดนะครับ เพื่อความปลอดภัย อย่างสถานีขนาดเล็กนะครับ ก็ออกแบบให้เป็น ทางข้ามเสมอระดับรางนะครับ ปลายชานชาลา โดยมีนะครับ บันได นะครับมีบันได แล้วก็มีทางลาดนี่ครับ รองรับวีลแชร์ด้วย ตอนนี้กำลังก่อสร้างตัวรั้วกั้นอยู่นะครับ โดยสถานีคลองบางตาลนะครับ สถานีขนาดเล็กก็ จะชานชาลา ยาว 200 เมตรนะครับ แต่ตัวอาคารจะอยู่กลางๆพอดี ก็ระยะจาก ตัวอาคารนะครับมาถึง ทางข้าม ก็อยู่ที่ 100 เมตรนะครับ หลังคาไม่ได้ยาวคุมชานตลอดแต่ก็ความยาวประมาณ 50 เมตร ก็จะ คุมมาทาง เดินข้ามชานชาลาพอดี โดยผู้โดยสารนะครับก็จะต้องเดิน 100-200 เมตรนะครับ มาที่ทาง ลาดปลายชานชาลานะครับ แล้วก็ ข้ามมาขึ้นรถอีกฝั่งครับ ซึ่งความเห็นส่วนตัวผมนะครับก็ พอรับได้นะครับกับ ทางข้าม รูปแบบนี้นะครับ เพราะสถานีขนาดเล็กนะครับโดยที่หยุดรถไม่จำเป็นต้อง อาจจะไม่จำเป็นนะครับต้องทำลิฟต์เพราะว่า ลิฟต์นี้นะครับก็จะมีค่าก่อสร้างที่สูงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ในส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับก็ สามารถเสริมได้นะครับ มีประตูปิดเปิด โดยให้พนักงานประจำสถานีนะครับ คอยควบคุมนะครับ เพราะว่าเวลารถโดยสารเข้า พนักงานก็ต้องมาคอยรับรถอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเปิดปิด เฉพาะช่วง ก่อนรถจะเข้านะครับ ควบคุมดูแลผู้โดยสาร เป็นชานระบบปิดได้ครับ แต่ในอนาคตนะครับเห็นว่าตอนนี้ กรมการขนส่งทางรางนะครับ ที่มากำกับดูแล ได้มีข้อเสนอนะครับ ในที่ประชุมนะครับก็ส่งให้รฟท.นะครับ เปลี่ยนรูปแบบทางข้ามนะครับ ให้เป็นต่างระดับ โดยแผนงานเท่าที่ทราบนะครับว่าก็จะเป็น ให้เน้นเป็นทางลอดนะครับ หรือสะพานลอยตามแต่ความเหมาะสมแต่ละพื้นที่ครับ โดยในส่วนของสถานีขนาดเล็กนะครับ ก็ คาดการณ์เบื้องต้นว่าครับจะใช้ เป็น ทางลอดใต้ดินนะครับ แล้วก็มีทางลาดให้ลง อาจจะไม่ได้มีลิฟต์นะครับ เพื่อ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ยังคงเรื่องของความปลอดภัยและก็ความสะดวกอยู่ แต่ในเบื้องต้นนะครับก็นี่ครับ เป็น ทางลาดปลายชานชาลา แบบนี้นะครับ ก็กำหนดจุดให้ผู้โดยสารข้ามนะครับ จุดเดียวในสถานีแล้วก็พนักงาน สามารถดูแลได้นะครับ แล้วก็ ระยะ พอเดินไหวนะครับ ประมาณ 100-200 เมตร แต่ตอนนี้นะครับรั้วกั้น ฝั่งนี้นะครับ เริ่มทาสีแล้วครับ เพราะว่า ติดรั้วเสร็จหมดแล้ว เริ่มทาสีตกแต่งนะครับ เป็นรั้วสีแดง โดย เอา ทีมสีนะครับ มาจาก สถานีหัวหินนะครับ เป็นสีแดงตัดกับเหลือง ซึ่งผมว่าก็ดูสวยงามดีครับ ผมชอบ แบบนี้นะฮะ รั้วกั้นแบบนี้ แต่ถ้าเอาเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ จะให้ปลอดภัยจริงก็ต้องเป็นทางลอด หรือสะพานลอย แต่ตัวสะพานลอยนี้อาจจะไม่สะดวกกับผู้สูงอายุนะครับ ก็คิดว่าทางลอดน่าจะดีกว่า ซึ่งเท่าที่ทราบจากนโยบายที่ประชุมนะครับ สถานี ขนาดเล็กแบบนี้นะครับ จะเป็นทางลอด แล้วก็จะกำหนดให้อยู่ตรงกลางกลางๆนะครับ จะได้สะดวก ซึ่งนี้ก็ถ้าทำได้ก็จะดีมากเลยครับ อย่างน้อยก็ให้เป็น อุโมงค์ลอดแล้วก็มีทางลาดนะครับรองรับ วีลแชร์ ก็จะสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกว่า เดี๋ยวรอดูนะครับในอนาคตจะได้แก้ไขเมื่อไหร่ แต่ในเบื้องต้นตอนนี้เราก็จะมี รถสวยๆนะครับกับทางข้ามที่ จะต้องเดินนิดหน่อยนะครับ แต่คิดว่าอยู่ในระยะที่พอรับได้อยู่ ไม่เหมือน หลายสถานีนะครับ อันนั้นค่อนข้างไกลเกินไปนะครับ อันนี้100 ถึง 200 เมตรก็พอตึงๆนะครับ แต่ในความเห็นส่วนตัวก็ อยากให้มีเพิ่มประตูเปิดปิดนะครับ แล้วก็ให้ พนักงานมาเปิดเฉพาะ ถึงเวลาที่สามารถอนุญาตให้ข้ามได้ คอยเปิดให้ผู้โดยสารข้ามนะครับ เราจะไม่ให้ผู้โดยสาร ไม่ควรให้ผู้โดยสารข้ามกันเองนะครับ เพราะว่า อาจเกิดเหตุอันตรายได้ เดี๋ยวจะต้อง ทาสีแดงเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตรงที่เป็นช่องตะแกรงก็จะทาสีเหลืองเพิ่มเติม ให้ออกมาสวยงามมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น ทางข้ามเสมอระดับปลายชานนะครับ ของสถานี ขนาดเล็ก จริงๆขนาดใหญ่ก็มีนะครับ เพราะว่า ต้องเผื่อในกรณีที่ มีเหตุฉุกเฉินเหตุจำเป็นนะครับ หากลิฟต์หรือสะพานลอยเสียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยครับ แต่เขาจะปิดประตูไว้นะครับ ให้ ใช้เฉพาะกรณีฉุกเฉินนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่านเลยครับ กับช่อง Banpong station นะ